สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่าน วันอาทิตย์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นเนาะทุกคนวิ่งรูดนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นเนาะทุกคน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่าน มีสติในการรับชมและรับฟังนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบสอง ก่อน ว่าเข้าไหมนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ทุกท่านคะ รุดเบิร์ดพี่น้องให้เด่นศูนย์และเก้าเนาะทุกคน มาหนึ่งสามสามสองหกนะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลขสองทุกคน หนึ่งสามสามสองหกนะคะศูนย์กับเก้าตุยทีนี้เรามาดูเลขไหลนะคะ ทุกคนค่ะเลขไหลวันที่ยี่สิบเอ็ดเลขไหนไหลไปบ้างมีศูนย์มีเก้ามีหกนะคะ ความเป็นไปได้ที่จะไหลเลขหกไหลมาทุกคนมาสองหกนะ ทุกคนค่ะกะแล้วแต่มือพี่น้องบางมือก็ไหล บางมือก็บ่ไหลเนาะค่ะ ทุกคนช่วงนี้ลาวสตาร์ตุยนะคะ ทุกคนทุกคนถ้าอยากตามทุกคนตามเบาๆนะคะ พิจารณาเลขเด่นประจำวันตามดูนะคะ ถ้าชอบนะทุกคนถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ช่วงนี้ใจก็ไม่อยากให้ตามนะ ทุกคนสำหรับลาวสตาร์เพราะว่าตัวเลขไม่นิ่งนะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเข้าสลับหลุดอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนอาทิตย์อาทิตย์ก่อนหรือเปล่าทุกคนที่เข้ามาติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวันเป็นอาทิตย์นะทุกคน แล้วมาหลุดแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นกระปิดกระปอยเนาะค่ะ ทุกคนเนาะเอามาดูวันที่ยี่สิบสามนะคะ วันที่ยี่สิบสามคำนวณตัวเด่นมาได้หกและห้านะคะ ทุกท่าน ทีนี้เรามาดูคู่นะคะ ว่าทุกท่านจะชอบไหมหก หกสามสามหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะห้าค่ะห้าหกหกห้า ห้าสามสามห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าแปดแปดห้านะคะสองจะไม่ได้ไหลห้าสองนะทุกคนถ้าตามถ้าชอบตามได้นะคะ ทุกคนค่ะจะเปลี่ยนห้าแปดแทนนะคะ มาค่ะแปดพี่น้องคู่ตัวเด่นนะคะห้าหกหกห้าคู่ที่ชอบห้าแปดแปดห้านะคะแล้วจะมักเนาะค่ะพี่น้องเลขตัวไหนไหลมาจากวันที่ จากวันที่ยี่สิบสองนะคะก็คือ ก็คือเลขหกนะคะ เลขหกไหลมานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะ ว่า เอฟ ซี จะชอบไหมสำหรับเลขหกนะคะหกสาม หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ดนะคะหกห้าเนาะทุกคน แล้วแต่ความมักค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งกับหกนะคะ เบิ้ลประจำวันหนึ่งหนึ่งเนาะทุกคน เลขหนึ่งกับเลขหก เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกทุกวันอาทิตย์ ทุกรอบในวันอาทิตย์นะคะ ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวัน ตัวเด่นอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก หกเจ็ดเจ็ดหก หกหนึ่งหนึ่งหกติดเลขเด่นประจำวันทุกคนห้าค่ะห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าจับให้ทั้งสองคู่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะส่วนคู่อื่นใจหาความน่าจะเป็นจากตัวเลขสถิติวางให้นะคะหกสองก็หกสองสองหกเนาะทุกคน สองไหลมานะคะห้าสองสองห้าไม่ได้จับให้ไกลกันไว้ให้ก็ได้เผื่อชอบนะทุกคนเออแล้วแต่มักเนาะค่ะทุกคนคนเฮามักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะมักก็ตามพี่น้องบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านกันได้นะคะ สถิติแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมื้อบ่ได้หลุดทุกมื้อเนาะจ้าสำหรับแนวทางลาวสตาร์ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับคลิปนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ